นี้ไปอีกยาวนานนะครับ ผม ไม่รู้ว่าจะอยู่อีกกี่ร้อยปีเราก็ไม่รู้นะครับ เหมือนกันกับรุ่นเก่าๆพระเก่าๆที่อยู่ใน วัดโบราณโบราณเก่าๆที่คนรุ่นเก่าเขาทำเอาไว้ เราก็ได้ไปกราบไปไหว้นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าอีกกี่สิบปีร้อยปี พระองค์นี้ก็จะอยู่ตั้งอยู่ตรงนี้ในที่นี้นะครับ นะครับ แล้วก็เป็นชนรุ่นหลังที่เกิดขึ้นมาแล้วก็จะได้มาเห็นนะครับ ในสิ่งที่เราสร้างเอาไว้ในวันนี้นะครับ นี่คือบุญใหญ่ที่เราสาธุบุญร่วมกัน แล้วก็ได้มาทำร่วมกันนะครับ จะเป็นบุญกุศลใหญ่จริงๆ คนต้องบุญตาถึงจริงๆนะครับ ถึงจะได้มาดูจะได้มาชมจะได้มาแชร์นะครับ ต้องมีบุญจริงๆนะครับ บางคนไม่มีบุญก็ปัดหนีนะครับ ผมเลื่อนผ่านไปไม่ได้มาสาธุกับเรานะครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมบอกว่าแชร์เยอะได้บุญเยอะก็คือตรงนี้นะครับ จะเป็นบุญกุศลใหญ่มากๆที่เราทำแล้วนะครับ คนอีกหลายๆปะหลาย ๆ จังหวัด หรือจะเป็นต่างประเทศที่จะได้มากราบมาไหว้ก็ไม่แน่นะครับ ผมในวันข้างหน้า วัดนี้อาจจะมีชื่อเสียงขึ้นไปในวันข้างหน้า เราก็ไม่รู้นะครับ ผมเหมือนดังเช่นวัดอื่นที่มี ญาติโยมมีสาธุชนหลาย ๆ จังหวัดไปเที่ยวนะครับ ไปกราบไปไหว้สักการะบูชานะครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรหลาย ๆ อย่างเนาะเป็นความเชื่อครับ ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ผมเป็นความเชื่อเนาะนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ตอนนี้หลวงพ่อพระครูท่านก็นะครับ ได้มาพรมน้ำมนต์แล้วนะครับ เดี๋ยวไปรับน้ำมนต์ด้วยกันนะครับ สาธุบุญด้วยกันเด้อนะครับ ผม
เอวังตวังวิจโย ทะเลอปราชิกปาลังเกสีเสปะทวิโปคะเรอภิเสเก นานังอาคาปาโตปโมทติ อาตังสุมังคลัง อาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจะสุเย มจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินัง มโนกรรมังปณิทิเตปทาทินาปทาทินัง
สาธุบุญด้วยกันนะครับ
วานละพันตาเท ปาทาทิเนจยันโตโพธิยาโมเล นันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุจยมัง อภราชิตปาลังเกสีเสวะวิโภคะเล สัพพพุทธานังอาคาปาโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลัง
เจ้าคณะอำเภอนะครับท่านได้มาทำ
อา ตังสุโหติตังสุขโนสุโม
นะครับได้มารดน้ำมนต์ให้นะ
โตจะสุเย มัชฌาเรสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินัง ธัมมังปณิทิเต ปทากินาปทากินานิปัตตวะนลพันตาเท ปาทาเท ภวตุสาปมังคลังอาคันตุสาปเทวตาสาพพุทธานุภาเวนัสตาโสเทภวันตุเตภวตุสา พลังราคันตุสาปเทวตาสาพธรรมานุภาเวนัส โสเทภวันตุเตภวตุสาปมังคลังราคันตุสา ตาสาพสังฆา ภาเวนัสตาโสเทภ
ไม่อยาก
วันตุเต
ไอ้ ไอ้สมควรอยู่แล้ว
มันที่ไหนหนัง
เทรอบพื้นก็ทั้งหลัง วัดไหนครับ วัดอาจารย์พนมวัดพระครูพนมอยู่ที่บ้านโนนสมบูรณ์ บ้านโนนสมบูรณ์ตำบลหนองแรดอำเภอหนองบุญมากครับ โคราชครับผมโคราชครับ กำลังเทหล่อพระครับ หล่อพระพุทธรูปครับ ปางพระพุทธเมตตาครับปางเดียวกันกับที่อยู่ที่ประเทศอินเดียนะครับที่ใต้ร่มโพประเทศอินเดียนะครับปางเดียวกันครับ คุณนายท่านก็ไลฟ์สดยาวเลยนะครับ
เอาเอาแล้ว เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา เอา มาอีกแล้ว